ฮะ สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ ผมก็จะมาแนะนำวิทยาลัยการอาชีพฝางของเรา ซึ่งนะฮะ นี่คือสภาพห้องเรียนนะฮะ นี่คือนักเรียนนะครับผม แต่ละคนมีคุณภาพนะฮะ ทดสอบได้นะ ทดสอบได้ ไม่เชื่อ เดี๋ยวคนมีความรู้นี่ครับ นางแบบในอนาคตเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงมาอยู่เนี่ยฮะ
โอ้
ต้องจำชื่อเขาไว้นะครับ นี่คือสวยที่สุดครับ มาครับ นี่ครับ หลานหม่ำครับผม จริง ณัชชา วงศ์คำเหลาครับ
อ๋อ นี่หลานหม่ำเหรอครับเนี่ย แล้วใครครับ ใคร แนะนำอีก ใครอีก
ไปหากล้องเหี่ยเหรอ
ไปถ่ายพี่ ไปถ่ายพี่
ไปหมดเลยครับ ไปเลยครับ
ไม่มีอะไรทำหรอ
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลย เก็บอยู่ในหัวใจฉัน คิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอ ไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญาจะอยู่รอที่ตรงนี้ ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรั กตลอดไป เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ไกลห่างคนละฟ้า แต่ด้วยรักและศรัทธา จะเชื่อมใจถึงกันแทนสัญญา ด้วยหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือน ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือน เราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจ จะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหว เธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์
มีอะไรมาก วันนี้ ข้อยสิจะมาบอกว่า